ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านฟังรายการปาฐกถาธรรมเรื่อง สามัคคีธรรมนำมาซึ่งสันติสุข โดยพระราชญาณวิสิทธิ์วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
ความสามัคคีพร้อมเพรียงแห่งหมู่นำสุขมาให้ ท่านทั้งหลายจงเห็นความวิวาทโดยความเป็นภัย และเห็นความไม่วิวาทโดยความปลอดภัยแล้ว เป็นผู้พร้อมเพรียงกัน มีความประนีประนอมกันเถิด นี้เป็นพุทธานุสาสนี คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ฟังทุกท่าน วันนี้อาตมภาพ จะได้แสดงปาฐกถาธรรมเรื่องสามัคคีธรรมนำมาซึ่งสันติสุข เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระมหากษัตราธิราชเจ้าแห่งราชวงศ์จักรีของไทยเรา และบุรพกษัตราธิราชเจ้าทั้งหลาย เนื่องในวันจักรี หก เมษายนที่จะถึงนี้ ญาติโยมสาธุชนทุกท่านพึงทราบว่า เมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งทรงปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์เป็นปฐมกษัตริย์สืบต่อจากพระเจ้าตากสินมหาราช และได้ สถาปนาพระราชวงศ์ใหม่ว่าราชวงศ์จักรี ได้ทรงย้ายพระนครหลวงจากที่ตั้งเดิมฝั่งธนบุรีมาตั้งพระนครหลวงใหม่ทางฝั่งบางกอก และได้ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า พระราชทานนามว่ากรุงรัตนโกสินทร์อินอโยธยา ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงแก้นามพระนครใหม่ เป็นกรุงเทพมหานครบวรรัตนโกสินทร์มหินทอยุธยา และครั้นถึงรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ได้ทรงเปลี่ยนนามพระนครใหม่อีกครั้งหนึ่ง เป็นกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์และมีนามเต็มว่า กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุธยา มหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ มีความหมายว่าพระนครอันกว้างใหญ่ดุจเทพนคร เป็นที่สถิตของพระแก้วมรกต เป็นนครที่ไม่มีใครรบชนะได้ มีความงามอันมั่นคงและเจริญยิ่งเป็นเมืองหลวงที่บริบูรณ์ด้วยแก้วเก้าประการน่ารื่นรมยิ่ง มีพระราชนิเวศใหญ่โตมากมายเป็นวิมานเทพที่ประทับของพระราชาผู้อวตารลงมา ซึ่งท้าวสกะเทวราชพระราชทานให้พระวิษณุกรรมลงมาเนรมิตไว้ และนี้จึงเป็นที่มาของคำย่อนามพระนครหลวงนี้ว่ากรุงเทพมหานคร หรือเรียกชื่อสั้นๆว่ากรุงเทพ และ เรียกย่อเป็นภาษาอังกฤษว่าแบงคอกซึ่งหมายถึงชื่อท้องถิ่นเดิมว่าบางกอกนั่นเอง ต่อมาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าประกาศตั้งพระราชพิธีถวายบังคมพระบรมรูปห้ารัชกาลซึ่งได้นำมาประดิษฐานไว้ณปราสาทพระเทพบิดร วัดพระศรีรัตนศาสดารามในวันที่หกเมษายนพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด และได้ถือเป็นพระราชประเพณีปฏิบัติสืบต่อมาทุกปีจนถึงปัจจุบันนี้ นี่คือที่มาของวันจักรีที่ประชาชนคนไทยทุกคน ควรระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระมหากษัตราธิราชเจ้าของไทยเราทุกพระองค์ ซึ่งได้สืบสันติตติวงศ์ ต่อมาถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเป็นรัชกาลที่เก้าแห่งราชวงศ์จักรี พระมหากษัตราธิราชเจ้าของไทยตั้งแต่โบราณกาลทรงปกครองประเทศชาติตามระบอบสมบูรณาญาสิทธิราช ด้วยว่าทรงมีพระราชภารกิจที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งคือการป้องกัน อาณาประชาราษฎรขอบขันธสีมาราชอาณาจักร ให้ปลอดภัยจากศัตรูรุกรานอยู่เป็นนิจ ต่อเมื่อว่างจากพระราชกรณียกิจศึกสงครามและบ้านเมืองเข้าสู่ความสงบศึกก็ทรงนำอาณาประชาราษฎร ฟื้นฟูและพัฒนาบ้านเมืองทั้งทางเศรษฐกิจสังคมศิลปะวัฒนธรรม และทำนุบำรุงการพระพุทธศาสนา ให้เป็นธรรมเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจและเป็นขวัญกำลังใจ แก่เหล่าข้าราชการทหารตำรวจพลเรือนและประชาชนในขอบขันธสีมาราชอาณาจักร ด้วยว่าพระมหากษัตราธิราชเจ้าของไทยเราทุกพระองค์ตั้งแต่โบราณกาลมา ล้วนเป็นพุทธมามกะ และทรงเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภกดังปรากฏตามหลักฐานเอกสารในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยมีเป็นต้นว่า ตามศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราช มีเนื้อความว่าคนในเมืองสุโขทัยนี้มักทานมักทรงศีลมักโอยทาน พ่อขุนรามคำแหงเจ้าเมืองสุโขทัยนี้ทั้งชาวแม่เจ้า ถ้วยปัวถ้วยนางลูกเจ้าลูกขุนทั้งสิ้นทั้งหลาย ทั้งผู้ชายหญิงฝูงถ้วยมีศรัทธาในพระพุทธศาสนา ทรงศีลเมื่อพรรษาทุกคนเมื่อออกพรรษากรานกฐินเดือนหนึ่งแล้ว จึงเสร็จ กลางเมืองสุโขทัยนี้มีพิหารมีพระพุทธรูปทองมีพระอัฏฐารส มีพระพุทธรูปมีพระพุทธรูปอันใหญ่ มีพระพุทธรูปอันรามมีพิหารอันใหญ่มีพิหารอันรามมีปู่ครูนิตไสมุตมีเถระ มีมหาเถระ เบื้องตะวันตกเมืองสุโขทัยนี้มีอารัญญิกพ่อขุนรามคำแหงกระทำโอยทานแก่มหาเถระสังฆราช ปราดเรียนจบปิฎกไตรลวกกว่าปู่ครูในเมืองนี้ ทุกคนลุกแต่เมือง ศรีธรรมราชมาในกลางอรัญญิก มีพิหารอันหนึ่งมนใหญ่สูงงามแก่กลมมีอัฏฐารสอันหนึ่งลุกยืน เบื้องตะวันออกเมืองสุโขทัยนี้มีพิหารมีปู่ครู ประการที่สองในรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้เสด็จขึ้นครองราชย์สืบต่อมาจากสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชพระราชบิดาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม นับเป็นรัชกาลที่ สิบแปด แห่งกรุงศรีอยุธยานั้น ก็ต้องเผชิญกับศึกใหญ่ในช่วงผลัดแผ่นดินใหม่กล่าวคือพม่าได้ยกกองทัพเข้ามารุกรานอีกหลายครั้งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ทรงปราบ อริราชศัตรูให้พ่ายแพ้อย่างราบคาบ สามารถ เอาชนะกองทัพพม่าได้อย่างงดงาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า พม่าได้กรีธาทัพใหญ่มาตีกรุงศรีอยุธยาเป็นการแก้มืออีกนั่นคือสงครามยุทธหัตถีณตำบลหนองสาหร่ายจังหวัดสุพรรณบุรี ขณะนั้นสมเด็จพระนเรศวรทรงมีพระชนมายุได้สามสิบเจ็ดพรรษา ได้ทรงช้างพระที่นั่งขึ้นระวางเป็นพระเจ้าชัยยานุภาพ กับสมเด็จพระอนุชาเอกาทศรสทรงช้างพระที่นั่งขึ้นระวางเป็นพระยาปราบไตรจักรทรงนำกองทัพเข้าตีข้าศึก จนถลำลึกเข้าไปในกองทัพข้าศึกโดยลำพังขณะที่กำลังรีพลรบทั้งสองฝ่ายรบพุ่งตะลุมบอลกันจนฝุ่นตลบคลุ้งไปหมด แทบไม่รู้ว่าใครเป็นใครอยู่นั้น สมเด็จพระนเรศวรทอดพระเนตรไม่เห็นแม่ทัพพม่า จึงตั้งสัตยาธิฐานถึงคุณพระรัตนตรัย และตรัสประกาศแก่เทพยดาทั้งปวงมีปรากฏในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา มีความว่า ให้ บังเกิดมาในประยูรมหาเสวตฉัตรจะให้บำรุงพระบวรพุทธศาสนา ฉะไหนจึงมิช่วยให้ส่างและเห็นข้าศึกเล่า พอตกพระโอษฐ์ลงพระพายก็พัดควันอันเป็นหมอกมืดนั้นส่างไป ทอดพระเนตรเห็นช้างเสวตฉัตรสิบหกช้าง มีช้างดั้งช้างกันอยู่เป็นอันมากทอดพระเนตรเห็นพระมหาอุปราชาแม่ทัพพม่าทรงพระกชาธานยืนอยู่ใต้ร่มไม้กับช้างเท้าพระยาอีกหลายตัว สมเด็จพระนเรศวรทรงมีพระสติมั่นไม่หวาดหวั่นว่ากำลังอยู่ในท่ามกลางศัตรูโดยลำพัง เพราะกองทัพหลวงยังตามพระองค์มาไม่ทัน จึงทรงขับช้างพระที่นั่งไปยืนตรงหน้าช้างพระมหาอุปราชา ร้องตรัสไปโดยฐานคุ้นเคยกันมาแต่ก่อนว่าเจ้าพี่จะยืนช้างอยู่ในร่มไม้ทำไมเชิญเสด็จมาทำยุทธหัตถีกันให้เป็นเกียรติยศเถิดกษัตริย์ภายหน้าที่จะชนช้างได้อย่างเราจะไม่มีแล้ว พระมหาอุปราชาได้สดับดังนั้นด้วยขัตติยมานะแห่งวิสัยกษัตริย์ ก็ได้ทรงไสช้างพระที่นั่งพลายพัตกอออกมาและได้ทรงกระทำยุทธหัตถีคือชนช้างกันรบกันบนคอช้าง สมเด็จพระนเรศวร ได้ทรงใช้พระแสงของ้าวฟันพระมหาอุปราชาขาดสะพายแล่งซบสิ้นพระชนบนคอช้าง และกองทัพพม่าจึงแตกพ่ายไปด้วยพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและด้วยเดชานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยที่ให้ได้ทอดพระเนตรเห็นแม่ทัพพม่าทันควัน ได้เป็นขวัญกำลังพระราชหฤทัยแก่พระองค์ให้เข้มแข็ง และมีพระสติมั่นคงจนสามารถรบชนะข้าศึกได้การสงครามยุทธหัตถีครั้งนั้นจึงเป็นมหาวีรกรรมยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่ง ในประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาติไทย อีกตัวอย่างหนึ่งประการที่สามในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ก็ได้ปรากฏเนื้อความในศิลาจารึกมีความว่าอันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชาแด่พระศาสดาสมณะพระพุทธโคดมให้ยืนยงคงถ้วนห้าพันปีสมณะพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสมเจริญสมถวิปัสสนาพ่อชื่นชมถวายบังคมรอยบาทพระศาสดาคิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้า ชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนา พุทธศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตราพระศาสดาฝากไว้ให้คู่กัน อีกตัวอย่างหนึ่งมีพระราชปณิธาน ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปรากฏในพระราชนิพนธ์นิราศท่าดินแดงว่าตั้งใจจะอุปถัมภก ยอยกพระพุทธศาสนา จะป้องกันขอบขันธสีมารักษาประชาชนและมนตรี แล้วก็มี พระราชโองการปฏิสันถานแก่เจ้าพระยาและพระยาทั้งปวงว่า สิ่งของทั้งนี้จงจัดทำนุบำรุงไว้ให้จงดี จงได้ป้องกันรักษาแผ่นดินทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและพระราชอาณาเขตสืบไป อีกตัวอย่างหนึ่งได้มีพระราชปฏิ ปฏิญาณ ข้อสมาทานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราช ที่ได้ทรงกระทำไว้เฉพาะหน้าพระสงฆ์เถรานุเถระเมื่อก่อนจะเสด็จไปต่างประเทศยุโรปข้อหนึ่งว่า ข้าพเจ้าจะไม่มีจิตยินดีน้อมไปในศาสดาอื่นนอกจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระธรรมอันพระองค์ได้ตรัสรู้ชอบดีแล้ว กับทั้งพระสงฆ์หมู่ใหญ่ อันได้ประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอน ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นเลยเป็นอันขาด จนตราบกว่าสิ้นชีวิต อีกตัวอย่างหนึ่งมีพระบรมราโชวาทเรื่องเทศนาเสือป่า ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวว่า เมืองเราเกือบจะเป็นเมืองเดียวแล้วในโลก ได้มีบุคคลถือพระพุทธศาสนามาก และเป็นเหล่าเดียวกันเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของเราทั้งหลายที่จะช่วยกันบำรุงรักษาพระพุทธศาสนาอย่าให้เสื่อมสูญไป อันหนึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวยังได้ทรงพระราชนิพนธ์คำประพันธ์บทหนึ่ง บ่งถึงความหมายของสีทั้งสามของธงไตรรงค์ มีความว่า ขอร่ำรำพันบรรยาย คิด ความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัด ขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์ หมายพระไตรรัตน์และธรรม คุ้มจิตไทย แดงคือโลหิตเราไซ ซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนา น้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาทะโปรดเป็นของส่วนองค์ จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทย ทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยาม อีกตัวอย่างหนึ่งมีพระบรมราโชวาท ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันปรากฏเนื้อความตอนหนึ่งว่า ชาวพุทธที่แท้จึงเป็นผู้คิดชอบปฏิบัติชอบอยู่เป็นปกติ อยู่ณที่ใดก็ทำให้ที่นั้นสงบร่มเย็น มีแต่ความปรองดองและสร้างสรรค์ จึงเป็นโชคดีอย่างยิ่งที่ประเทศไทยเรา มีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ ทำให้คนไทยทุกเชื้อชาติศาสนาอยู่ร่วมกันด้วยความสุขมีความรักความปรารถนาดีต่อกัน มีการสงเคราะห์อนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน มีความสมัครสมานสามัคคีกันเป็นอย่างดี เพราะเหตุนั้นพระพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์และประเทศชาติคือประชาชนจึงเป็นสถาบันหลักของประเทศชาติไทยของเราที่มีความผูกพันใกล้ชิดและอุปถัมภ์ค้ำชูกันมาตลอดตั้งแต่โบราณกาลไม่ว่าจะเป็นในยามสงบ และในยามศึกสงครามเพื่อป้องกันประเทศชาติ พระมหากษัตราธิราชเจ้าของไทยเราก็ทรงนำและหรือร่วมกับประชาชนวีรชนของชาติ โดยมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์คอยเป็นขวัญกำลังใจช่วยกันปกป้อง ช่วยกันกอบกู้ทำนุบำรุงรักษาพัฒนาและสืบต่อผืนแผ่นดินไทยและเอกราชของชาติไทย ให้สถาบันชาติคือประชาชนสถาบันพระพุทธศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ได้มีความเจริญและร่มเย็นเป็นสุขตามสมควรแก่สถานการณ์แวดล้อมมาตราบเท่าทุกวันนี้ จึงนับว่าพระมหากษัตราธิราชเจ้าของไทยเราที่มีการปกครองตามระบอบสมบูรณาญาสิทธิราช ซึ่งมีลักษณะเด่นเป็นพิเศษอยู่ที่การปกครองแบบพ่อกับลูก มาตั้งแต่โบราณกาลจนถึงรัชกาลปัจจุบันซึ่งได้มีการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง มาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ต่างได้อาศัยคุณพระรัตนตรัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักทศพิธราชธรรมเป็นคุณธรรมเครื่องยึดเหนี่ยวพระราชหฤทัยให้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เพื่อความเจริญและสันติสุขของอาณาประชาราษฎร์ตามสมควรแก่สถานการณ์ของบ้านเมือง นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่พระสกนิกรชาวไทย ที่จะพึงระลึกถึงและแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพระองค์ ด้วยการกระทำคุณความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสเพื่อบูชาพระรัตนตรัยและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านทุกๆพระองค์ อาหนึ่งชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า พึงปฏิบัติตามกฎหมายของบ้านเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดใช้ปกครองประเทศ ที่ได้บัญญัติไว้ในหมวดหนึ่งบททั่วไปว่าประเทศไทยมีการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และบัญญัติว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาลตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้ การปฏิบัติหน้าที่ของรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลรวมทั้งองค์กรตามรัฐธรรมนูญ และหน่วยงานของรัฐต้องเป็นไปตามหลักนิติธรรม ตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายรัฐธรรมนูญนี้คำว่าประชาธิปไตย ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตสถานหมายถึงระบอบการปกครองที่ถือมติประชาชนเป็นใหญ่หรือถือเสียงข้างมากเป็นใหญ่ คำว่าหลักนิติธรรมหมายถึงตามหลักกฎหมายที่ยุติธรรมคือที่เป็นธรรมที่ไม่อคติไม่เลือกปฏิบัติเป็นหลายมาตรฐานและหรือที่เป็นไปตามหลักกฎหมายสากล กล่าวคือเป็นหลักกฎหมายที่นานาอารยประเทศ หรืออารยชนเขายอมรับเพราะเหตุนั้นจึงมีบทบัญญัติไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ กำหนดหน้าที่ของชนชาวไทยทุกคนไว้ว่า บุคคลมีหน้าที่พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญนี้ เมื่อชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าได้ศึกษาสัมมาปฏิบัติตาม ด้วยความถูกต้อง ตามหลักศีลธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และตามหลักกฎหมายของบ้านเมืองดังกล่าวนี้ประการหนึ่ง ด้วยความเหมาะสมกับสถานการณ์เหมาะสมกับบุคคลการเวลาและสถานที่อย่างสมเหตุสมผลหนึ่ง ด้วยความบริสุทธิ์กายวาจาใจคือด้วยเจตนาความคิดอ่านที่ดีเป็นบุญเป็นกุศลอีกหนึ่ง และด้วยความยุติธรรม ไม่เป็นไปกับด้วยอคติเพราะความรักหรือเห็นแก่ประโยชน์สุขส่วนตัวและหรือด้วยอคติเพราะความโกรธหรือความเกลียดชังกัน ด้วยความเกรงกลัวหรือด้วยความหลงเพราะหูเบา หรือด้วยความหลงเข้าใจผิดเพราะไม่รู้เหตุผลตามที่เป็นจริงอีกประการหนึ่ง และถ้าได้ปฏิบัติต่อกันด้วยพรหมวิหารธรรมคือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพรหมวิหารอีกหนึ่งแล้วก็เชื่อมั่นได้ว่าประเทศชาติคือประชาชนทั้งประเทศของของเราก็จะสามารถอยู่ร่วมกันด้วยความปรองดองสมานฉันท์ในซึ่งกันและกันด้วยดีมีความร่มเย็นเป็นสุขโดยทั่วหน้ากัน อันหนึ่งหากชนในชาติจะพึงปฏิบัติต่อกันด้วยหลัก สารานียธรรมหก คือธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความให้ระลึกนึกถึงกัน ทำให้มีความรักเคารพนับถือกันช่วยเหลือกันก็จะยิ่งก่อให้เกิดความสามัคคีปรองดองพร้อมเพรียงกันระหว่างประชาชนในสังคมทุกหมู่เหล่า ตลอดถึงสังคมประเทศชาติเดียวกันได้ดียิ่งขึ้น คือหนึ่งปฏิบัติต่อกันทางกายด้วยเมตตาธรรมต่อเพื่อนร่วมสังคมร่วมชาติ ประการที่สองปฏิบัติต่อกันทางวาจาด้วยเมตตาธรรม ต่อเพื่อนร่วมสังคมและประเทศชาติเดียวกัน ประการที่สามปฏิบัติต่อกันด้วยเจตนาความคิดอ่านที่ปรารถนาดีต่อกัน ด้วยเมตตาธรรม ปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุขและกรุณาธรรมปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ ประการที่สี่แบ่งปันลาภผลที่ทำมาหาได้ด้วยความชอบธรรมและหรือเสียสละความสุขส่วนตนเพื่อช่วยอนุเคราะห์สงเคราะห์ผู้อื่นตามสมควรแก่ฐานะและโอกาส และรู้จักให้อภัยไม่ถือโทษโกรธพยาบาทต่อกัน ประการที่ห้าปฏิบัติตนด้วยความเป็นผู้มีศีลมีธรรมเสมอกัน กับผู้ทรงคุณธรรมที่อยู่ร่วมกันในสังคมเดียวกัน และประการที่หกมีความเห็นถูกต้องตามทำนองคลองธรรม คือรู้ผิดชอบชั่วดีเสมอกันกับผู้ที่อยู่ร่วมกันในสังคมดังนี้ แล้วก็ย่อมจักมีความสมัครสมานสามัคคีปรองดองกัน ในระหว่างชนในชาติให้ประเทศชาติอยู่เย็นเป็นสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นความสามัคคีธรรมนำมาซึ่งสันติสุขด้วยประการฉนี้ สมดังพระพุทธภาษิตที่ตรัสว่า สุขาสังคัสสะสามัคคี แปลความว่า ความสามัคคีพร้อมเพรียงแห่งหมู่นำสุขมาให้ ก่อนจบรายการปาฐกถาธรรมในวันนี้อาตมาภาพขอเชิญท่านสาธุชนผู้ฟังทั้งหลาย จงอุทิศส่วนกุศลผลบุญที่ได้ประกอบบำเพ็ญมา เป็นพระราชกุศลถวายแด่ดวงวิญญาณของบูรพกษัตราธิราชเจ้าของไทยเรา อีกทั้งวีรชนและบุรพชนทั้งหลายที่ได้ช่วยกันกอบกู้ทำนุบำรุงรักษาสืบต่อผืนแผ่นดินไทยและเอกราชของชาติไทย และพระพุทธศาสนามาถึงเราณบัดนี้ แล้วขอจงสำรวมสำรวมจิตให้สงบ และเป็นมหากุศล อธิษฐานถึงคุณพระศรีรัตนตรัย ขอจงได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระประยุรญาติทุกพระองค์ กับทั้งสาธุชนผู้ฟังทั้งหลาย จงเจริญรุ่งเรืองในพระธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการศึกษาสัมมาปฏิบัติพระสัทธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยหลักธรรมสาม คือละเว้นความชั่วหรือบาปอกุศลทั้งปวง ประพฤติปฏิบัติอยู่แต่ในคุณความดีมีศีลธรรมประจำใจ ทำจิตใจให้ผ่องแผ้ว เจริญปัญญาเห็นแจ้งในสภาวธรรมและอริยสัจธรรมตามที่เป็นจริง เป็นทางให้ถึงมรรคผลนิพพานที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ และเป็นบรมสุขอย่างถาวร และขอจงทรงจะพระเจริญด้วยอายุ วรรณะสุขะ พละปฏิภาณธนสารธรรมสารสมบัติ ทรงปรารถนาสิ่งใดๆโดยธรรมก็จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกประการเทอญขอถวายพระพร ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านเจริญพร